สวัสดีพี่น้องครับวันนี้มาพบรายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะมีทั้ง Bible Time Bible Today Bible on the Way พี่น้องก็รับชมไปแล้วนะครับส่วนการแบ่งปันพระคำของอาจารย์เอกพี่น้องก็มีโอกาสได้รับชมไปแล้วด้วย คือคริสเตียนเราอยู่กับพระคำพระเจ้าเหมือนที่พระพีบอกว่าให้เราภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนขอบคุณพระเจ้าวันนี้เป็นการทดสอบนะระบบการจัดแสงนะครับเรามือใหม่พี่น้องครับเราไม่ได้เป็นมืออาชีพนะแล้วก็ใช้ฉากง่ายๆไปซื้อมานะครับนี่เป็นฉากดำข้างหลังเป็นฉากสีขาวถ้าเราจะสลับก็สลับได้นะครับแต่วันนี้ลองฉากดำกับเสื้อแดงนะครับปกติเสื้อแดงเนี่ยถ้าผม ถ่ายกับ green screen นะครับเวลาเจาะกับ green screen เวลาปรับแสงเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกครั้งก็คือมันไม่ขาดเขาเรียกไม่ขาดคือมันจะมีเขาเรียกมีกากภาษาคือกากก็คือมีขอบดำๆเกิดขึ้นนะครับเราเลยตัดปัญหาว่าเราจะไม่ใช้ green screen นะ green screen อาจจะใช้เฉพาะบางรายการเท่านั้นแต่ถ้าอาจแบบทั่วๆไปแบบนี้ก็ใช้ฉากดำกับฉากขาวไปเลยนะครับวันนี้เนื่องจากเป็นวันที่ 11 สุภาษิตบทที่ 11 พี่น้องครับผมก็หนุนใจพี่น้องว่าสุภาษิตนี่มีทั้งหมด 31 บทนะถ้าพี่น้องเริ่มต้นจากวันที่ 1 ใช่ไหมครับอ่านวันละบทวันที่ 2 ก็บทที่ 2 วันที่ 3 ก็บทที่ 3 จนทั้งครบนะฮะ31 วันก็ 31 บทครบพอดีนั่นเท่ากับ 1 รอบใน 1 เดือนนะครับถ้าพี่น้องทำแบบนี้ทุกเดือนก็จะ12 รอบใน 1 ปีวันนี้พี่น้องครับสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 14 ดูด้วยกันนะครับ ที่ไหนที่ไม่มีการนำประชาชนก็ล้มลง แต่ในที่ซึ่งมีที่ปรึกษามากย่อมมีความปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้าไหมครับ คำว่านะไม่มีการนำสำหรับผมนะครับ คริสเตียนเนี่ยเราต้องอยู่การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะคิดเองเออเองสรุปเองไม่ได้ โดยเฉพาะยิ่งการนำที่มาจากแล้วครับความคิดของพระเจ้าสำคัญมาก พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเทความคิดให้กับเราคือจะสอนเราและผู้ที่จะสอนและขยายความคิดให้กับเราก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับด้วยนี้คริสเตียนเราต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับโอกาสที่เราจะหลงกล นะเล่ห์กลของบาปนี่เยอะมากพี่น้องครับมันมาแบบเนียนๆหลายรูปแบบนะฮะ ด้วยนี้การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราเพื่อจะช่วยเตือนสติเราด้วยนะและเมื่อเราอ่านเราศึกษาพระคำพระเจ้าเราก็ได้แล้วฮะสติปัญญาในการดำเนินชีวิตความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นโอกาสที่จะไปเหยียบกับดักนะหรือบ่วงแร้วของมารซาตานพระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมฮะโอกาสที่ไปเหยียบเอากับดักก็จะไม่มีเพราะเดินในความสว่างโดยการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และไม่พอพระคำพระเจ้าเป็นเหมือนโคมส่องนำทางพี่น้องครับไม่มีใครแบกโคมที่มีความสว่างไว้ข้างหลังใช่ไหมฮะแล้วก็นำหน้า เมื่อเราส่องไปข้างหน้าเราก็จะเห็นสิ่งกีดขวางทั้งหมด การเดินของเราก็จะปลอดภัยไม่ไปสะดุดไม่ไปตกหลุมพูดง่ายๆ ดังนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับการใช้เวลาอยู่กับการศึกษาพระคำพระเจ้าและอยู่กับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยพี่น้องปลอดภัยจากกับดักต่างๆที่มารซาตานวางกับดักไว้อยู่เหมือนที่พระเจ้าเตือนคาอินว่าบาปมันหมอบรอที่ประตูคือมันรอพี่น้องครับไอ้กับดักซาตานมันวางไว้เหมือนกับโลกสงครามใช่ไหมน้องที่เขาวางกับดักระเบิดไว้นะเราวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยก็ต้องมีเครื่องตรวจจับเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับประมาทเดินเข้าไปอย่างพี่น้องทางภาคใต้นะที่ไปเจอกับดักระเบิดใช่ไหมครับผมเคยไปเยี่ยมโรงงานทหารไม่ใช่ดิโรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ไปเยี่ยมไปหนุนใจไปร้องเพลงเขาฟังเอาของไปแจกพี่น้องทหารเหล่านั้นพี่น้องครับรู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยขาขาดหมดเลย เห็นไหมครับเพราะครับไปเจอกับดักระเบิดมันตูมขึ้นมาพี่น้องครับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ต้องขาดหายไปเหมือนกันคริสเตียนถ้าเราพลาดไม่เชื่อฟังนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนตาบอดจูงคนตาบอดจบกันแต่วันนี้เรามีการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเรามีคำเตือนที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเรียกได้ว่าวันต่อวันอย่าประมาทเป็นอันขาดพี่น้องครับวันนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับอยู่กับการทรงนำของพระวิญญาณและอธิษฐานขอคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าด้วย บางครั้งเราต้องตัดสินใจหลายอย่างเช่นบางคนตัดสินใจเรื่องคู่พระพรตัดสินใจเรื่องทำงานใหม่ จิปาถะทุกอย่างอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะคิดจะทำนั้นพี่น้องครับพระเจ้านะครับเป็นผู้ทรงนำเราอย่าพยายามนำหน้าพระเจ้าพี่น้องครับแต่ให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำเราและเราอ่านพระคำพระเจ้าเป็นเหมือนคำปรึกษาเป็นเหมือนความคิดที่พระเจ้าป้อนเราในแต่ละวันแต่ละวันและผมมั่นใจครับว่าพี่น้องทุกคนก็จะไม่พลาดนะไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าและทุกคนก็จะประสบความสำเร็จตามพระประสงค์พระเจ้าอย่างแน่นอนขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้พี่น้องครับสั้นๆเลยกันนะครับรายการพระคำวันนี้พี่น้องครับกลับมาพบรายการพระคำวันนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปพี่น้องครับแจ้บอลครับสวัสดีครับ